เดี๋ยวจะพามาดูสุดยอดผลไม้ป่าหายากมากนะครับ กว่าจะได้มาปลูกที่สวนนะครับ ก็ต้องดั้นด้นเข้าไปในป่าลึกเลยนะครับ โดยธรรมชาติและเขาอยู่ในป่านะครับ แล้วก็ชอบเกิดริมทางน้ำไหลในป่านะครับ ตามภูเขาเนี่ย ตรงไหนมีร่องน้ำทางน้ำไหลเขาก็จะเกิดตามป่าแบบนั้นนะครับ โอ้โห ผลของเขาเนี่ยตามที่ผมขึ้นรูปให้ดูช่วงต้นคลิปนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ ผมถือว่าเป็น rare item เลยนะ ของหายากของสวนผมเลยนะครับ ก็ที่สวนผมมีประมาณสักห้าสิบกว่าต้นเนี่ยนะ ที่ปลูกๆไปนะครับ ก็เริ่มโตกันแล้ว เขาเรียกว่าต้นกล้วยอีเหนนะครับ กล้วยอีเหน หรือว่าต้นมะกล้วยลิงนะครับชื่ออีกชื่อหนึ่งก็มะปวนนะครับ สกุลนี้ เนี่ยเห็นไหม ทางน้ำไหลอยู่แบบนี้ เนี่ยผมก็ไปปลูกมุมนั้นเลย ตอนนี้ก็น่าประมาณสักสามปีนะครับ ต้นใหญ่ๆกว่านี้ก็หลายต้นแล้วนะครับ เนี่ยเวลาผลเขาสุกเนี่ยหอมมาก กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เลย แล้วก็พวกกระรอกกระแตพวกอีเหนชอบมากนะครับ บางก็ชอบกิน เนี่ยผมผมคิดว่าผมอยากจะได้ผลของเขาอะเวลาสุกอะเอาไปทำไวน์นะ ที่ผมตั้งใจปลูกไว้อะดูดิ คาดหวังว่าจะเอาไปทำไวน์แต่ไม่รู้ว่าเวลาเขาสุกจริงๆมันจะทันสัตว์ป่าหรือเปล่า <laughs> กลัวพวกกระรอกกระแตมากินหมดเลย ก็ถือถือว่าเป็นผลไม้ป่าน่าปลูกนะครับ ผลไม้ป่าจริงๆโหมันเยอะแยะมากนะครับ บางสายพันธุ์ผมพูดจริงๆอ่ะเข้าไปในป่าเนี่ยไม่รู้จักชื่อเขาเลยว่าเขาคือผลไม้ชนิดไหนเนาะ เหมือนชนิดนี้ไปเจอเนี่ย ก็กว่าจะรู้ว่าชื่อจริงเขาเขาเรียกอะไรนะครับ ดอกเขาหอมด้วยนะ ต้นนี้อยู่หลังต้นมะเขือพวงไปนะครับเนี่ยกำลังโตเหมือนกัน ผมก็ยังเหลือต้นกล้าอยู่นะ เหลือมีแบ่งจำหน่ายอยู่นะนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ก็ต้นใหญ่กำลังงามเลย สูงระดับหัวเข่าแล้วตอนนี้ ถ้ามุมไหนมันว่างมันพอจะปลูกได้ผมก็ปลูกเสริมไปเรื่อยนะครับ ไม้ชนิดนี้เขาชอบตามร่องน้ำแบบนี้แหละ ทางน้ำไหลแบบนี้ ปลูกที่ดอนได้ไหม ก็ได้เหมือนกันขอให้ รดน้ำเขาได้ช่วงช่วง ฤดูแล้งอ่ะ ถ้าเขาติดแล้วเขาก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่าอย่าให้แล้งจัดมาก ปลูกประดับริมบ้านเรือนก็ได้ ปลูกริมบ้านก็ได้นะ ดอกเขาหอมด้วย นี่อีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยปลูกไปเนี่ยต้นนี้เริ่มโตแล้ว เนี่ยที่สวนผมมันมีทางน้ำไหลแบบเนี้ย ห้าเส้นทางมั้ง เดี๋ยวนับดูก่อนจำไม่ค่อยได้ละหนึ่งสอง สาม หนึ่งสี่ห้าห้าเส้นทางนะครับ ทางน้ำไหลแบบนี้ ผมก็ปลูกเนี่ยกระจายแบบนี้เลย บางโซนปลูกเป็นสิบกว่าต้นเลย เนี่ยต้นนี้ก็เริ่มโตแล้ว เห็นไหม รอเวลาให้เขา ติดหมากติดผลก็จะมี สุดยอดผลไม้ป่ากลิ่นหอมไว้ไปทำไวน์นะครับ ทำไวน์น่าจะได้ กินก็ได้นะครับ มันรสชาติหวานนะครับ ผลของเขา หวานอร่อยเลยแหละหอม เอาเถาวัลย์ออกให้เขาหน่อย เนี่ยริมทางน้ำไหลเลย เขาชอบแบบนี้ต้นนี้ ต้นกล้วยอีเหน นี่มันมีมุมหนึ่ง อ๋ออ๋อนี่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 ต้นต้นนี้อยู่ตรงนี้ นี่ต้นนี้ก็โตแล้ว กล้วยอีเหนกล้วยอีเหน ลำต้นเขาสมมาตรดีนะครับ ตรงดีโดยธรรมชาติเลยตรงแล้วก็แตกกิ่งก้านสลับกันสวยงาม ปลูกประดับได้เลยอ่ะ ดูดิแตกกิ่งก้านสลับกันสวยงามนะครับ สมมาตรดี กำลัง ขึ้นไปนู่นแล้วเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ไม่ได้ใช่ไม่ใช่อ่าแบบกล้วยมูสังของปากใต้นะครับ ไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้เป็นไม้เลื้อยอ่า ไอ้กล้วยมูสังนี่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นไม้เลื้อยหรือว่าเป็นต้นนะครับ แต่มันมี หลายชนิดอะสกุลพวกพวกนี้บางอย่างมันเป็นแบบไม้เลื้อยนะครับ ตัวนี้เป็นยืนต้นเลยไม้ยืนต้นเลย น่าปลูกนะครับ ดูดิ ถ้าเรา ปลูกผลไม้ป่าร่วมสวนป่าไปด้วยนะครับ มันก็จะเป็นตัวชักจูงนะครับให้สัตว์ป่าต่างๆนะครับ เข้ามาอยู่อาศัยในสวนเรานะครับ ถือว่าเป็นการสร้างความหลากหลายนั่นแหละ ของระบบนิเวศนะครับก็มีไม้ผลไว้ให้สัตว์ป่ากินด้วยนะครับ ที่สวนผมก็ ผลไม้ป่าเนี่ย รวมๆกันเนี่ยโอ้โหน่าจะประมาณพันต้นเลยนะครับหลากหลายชนิดนะครับ เนี่ยอย่าง นอกจากต้นอันนี้แล้วก็มันมีเนี่ยอย่างเนี้ยผมพามาดู มากมายหลากหลายชนิดนะครับอย่างละสี่สิบต้นบ้างห้าสิบต้นบ้าง บางอย่างก็เป็นร้อยต้นนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ย ตะขบป่านะครับเนี่ย นี่ก็สี่ปีเหมือนกันต้นนี้โตขึ้นไปนู่นเลย ตะขบป่าหรือบักเบนนั่นแหละ แต่มีหนามนะครับพันนี้เป็น บักเบนตาควายภาษาบ้านผมเขาเรียกนะครับ เหมือนอย่างเนี้ย ลำไยป่านะครับเนี่ย ได้เมล็ดเข้ามาจากป่าเนี่ยมาปลูก ในป่ามีลำไยนะครับ โอ้นู่น มะละกอนะครับ มะละกอผมก็ปลูก ร่วมกับสวนป่าไปเนี่ย ตรงไหนมันปลูกได้มันเหมาะได้ก็ปลูกนะครับไว้ให้สัตว์ป่ากินคนก็กินด้วย แต่ว่าบางทีมันก็สูงเกินไปแบบนี้ก็ไว้ให้สัตว์ป่าเถอะคนคงกินไม่ได้นะครับมันสูงไป ผมกำลังกำลังดูร่องรอยอยู่ว่ามันมี รอยอีเห็นไหมเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยก็คือ รอย เล็บของอีเห็นนะครับ รอยมันปีนขึ้นไปน่าจะเป็นอีเห็นข้างลายหรือว่าอีเห็นอ้มนะครับ ดูอีกก่อนแต่ว่ารอยเก่าละไม่ใช่รอยใหม่ แต่ว่าข้างบนมะละกอกำลังสุกเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมอีเห็นก็เข้ามาอยู่อาศัยในสวนผมนะครับ ไม่ได้มาอยู่อาศัยหรอกอีเห็นพวกนี้น่าจะอยู่บนภูเขาแหละแต่ว่าลงลงมากิน ลงมากิน ผลไม้ที่สวน นี่ก็ถือว่าเป็นผลไม้เหมือนกัน ฝรั่งขี้นกนะครับตัวนี้ไม่ใช่ผลไม้ป่าหรอก เอามาปลูกนะครับเพาะเมล็ดมาปลูกก็มีเป็นร้อยเหมือนกัน เป็นแหล่งอาหารให้สัตว์ป่า ส่วนเอ็นเอ็นเอียงเอียงอยู่นี่ต้นมะแหนก็ผลไม้ป่าเหมือนกัน สมอพิเภกนะครับกระรอกกระแตชอบมาก เนี่ยผมว่าเดี๋ยวจะได้เอาเชือก รั้งดึงกลับมาอยู่ ถามเพื่อนและเพื่อนบอกว่าดึงไหวอยู่สองสามคน หาวิธีดึงแต่บางทีก็ คิดอยู่ว่าจะดึงมันไหมดึงมันกลับไหมหรือว่าปล่อยมันเอ็นเอียงอย่างนี้แหละดูธรรมชาติดี ปล่อยมันดิ้นรนหาวิธีเอาตัวรอดของมันเนาะ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับพามาดู ผลไม้ป่าที่น่าปลูกแล้วก็เป็นผลไม้ป่าหายากด้วยนะครับ ก็ท่านไหนสนใจก็มีมีต้นพันธุ์ขายนะครับราคาไม่ได้แพงมากนะครับก็ราคาสมเหตุสมผลเนาะ